โอ้ดูเด็กกำลังรอขึ้นรถไฟกันแล้วนะ สวัสดีค่ะ วันนี้กังหันจะไปไหน ไปไหนครับ ไปกาญจนบุรี เรามาขึ้นรถไฟกันนะคะ วันนี้วันแม่กังหันจะขึ้นรถไฟไปกาญจนบุรีกันว้าวตอนนี้เราอยู่ที่สถานี ธนบุรีนะ เพื่อจะนั่งรถไฟไปกาญจนบุรีกันค่ะ ดูเด็กกำลังรอขึ้นรถไฟกันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อโอเลี้ยงกันก่อน นี่ธนบุรี อาจจะยื่นหัวไปนะ รถกำลังมานะ รถไฟกำลังมานะ ดูสิ มาแล้วอ๋อยื่นได้ โอ้รถไฟผ่านไปเห็นไหม อือหืออันนี้ตั๋วรถไฟ ทั้งหมดสามสิบกว่าบาท เฮ้ยรถไฟมาแล้วเหรอ ไหน โอ้ มาแล้วรถไฟมาแล้ว ดูสิเห็นไหม มีคุณลุงเขาโบกธงเลยเห็นไหมนู่นอ่ะ คุณลุงเขาจะโบกธง ยกธงเขียว มาได้ใช่ไหม โอ้มาแล้วรถไฟมาแล้ว โอ้โห มาแล้ว มาจอดปลายทาง ราชบุรี ราชบุรีธนบุรี อ่า ถึงแล้ว ท่านผู้โดยสารลงได้นะ ไฟจะออกแล้ว เห็นไหม
ขณะนี้ทางสถานีให้สัญญาณปล่อยขบวนรถธรรมดาที่สองห้าเจ็ดต้นทางธนบุรีปลายทางกาญจนบุรีน้ำตกจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สองออกจากสถานีนะคะ ขบวนรถธรรมดาที่สองห้าเจ็ดออกจากสถานีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถจรัญสนิทวงศ์ที่หยุดรถบางระมาดและสถานีชุมทางตลิ่งชันตามลำดับค่ะ
อ่าอ่านเนี่ยคุณลุงเขาจะโบกธงปล่อยรถเนี่ยนะ คุณลุงจะโบกธงปล่อยรถเนี่ยนะ ว้าวรถไฟจะออกแล้ว คนสุดท้ายขึ้นรถเลย เดี๋ยวรอยกธงเขียวไปได้ เห็นไหม ยกธงเขียวแล้วรถไฟออกแล้ว นั่งดีๆห้ามชะโงกหัวออกไปนอกตัวรถนะ ห้ามเอาแขนขายื่นออกไปนอกตัวรถเพราะมันอันตรายนะครับ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายไปแล้วนะ บ๊ายบาย กังหันไปแล้วรถไฟออกจากสถานีธนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่สถานีธนบุรี ลมเย็นไหม ลมเย็นไหม เย็น เดี๋ยวคุณลุงเขาจะตรวจตั๋วแล้วนะนี่มาตรวจตั๋ว มาตรวจตั๋ว อ่ะครับตรวจตั๋วนะครับ <laughs> สามคน ตรวจตั๋วเรียบร้อยแล้ว กินข้าวด้วยแต่ตอนนี้เราถึงไหนแล้ว นครปฐม อะไรอ๋อ นั่งรถไฟกันยาวนานมากก่อนถึงกาญจนบุรี เดี๋ยวเราไปเจอกันที่กาญจนบุรีเลยนะคะให้กังหันมามัมข้าวก่อนนะ บดรีบไปที่เรียบร้อย เราใกล้จะถึงกาญจนบุรีกันแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงสิบนาที ใกล้จะถึงแล้ว และแล้วเราก็มาถึงสถานีสะพานแควใหญ่เรียบร้อยแล้วรถไฟยาวเลยเห็นไหม แล้วเขากำลังจะไปแล้วก็หันรอ รอเขาไปก่อนใช่ไหมอะ รอรถไฟไปใช่ไหม ฮะ ตื่นนอนเพิ่งตื่นนอนเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแควกันตรงนู้น นู่นสะพานอยู่ตรงนู้น โอเคเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแควกันนะคะลงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณน้าเขากำลังจะโบกรถแล้ว ไปยังยังยัง ยังยังยัง ไปแล้วไปแล้วเขียวยัง พร้อมยัง อ่าไปแล้วเห็นไหมโบกธงเขียวแล้ว อ่า รถไฟไปแล้ว อ่ารถไฟไปแล้ว บ๊ายบายยัง บ๊ายบาย อืมขบวนยาวเลย โอ้อันนี้คน ยืนกันเลยอะ ไปแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน